สวัสดีค่ะ พบกัน อี พี ยี่สิบเอ็ด นะคะ ก็ไม่ได้ลงคลิปมา สามสี่ วันเนาะ ก็พอดีว่าไปหาปู่มานะคะ ไปดูพระมา เออ ปู่ก็เลือกองค์ที่สวยๆมาให้นะคะ ก็เลือกมาหลายองค์อยู่ แต่ว่าก็วันนี้เอามาลงให้ชมแค่เจ็ดองค์ก่อนนะคะ ก็จะลงให้ดูทุกๆวันนะคะ เหมือนเดิมเลย แล้วก็ขออนุญาตแจ้งอีกทีนะคะ สำหรับลูกค้าใหม่ ถ้าอยากได้ภาพเพิ่มเติมก็แอดไลน์แล้วก็แจ้งนัมเบอร์ที่อยากทราบได้เลยนะคะ อ่ะ ไม่ให้เสียเวลาเนาะ ก็ไปดูกันเลยนะคะ องค์แรกนะคะ องค์แรกเป็นพระชัยอยุธยานะคะ อันนี้เลี่ยมกรอบกันน้ำให้แล้วเรียบร้อยเลยค่ะ อันนี้ด้านหน้านะคะ ด้านหลังค่ะ หมายเลขหนึ่ง หมายเลขหนึ่งเปิดอยู่ สองพัน บาทนะคะ ต่อไปหมายเลขสองค่ะ หมายเลขสองเป็นพระพิฆเนศปางสำเร็จทุกประการนะคะ พร้อมเลี่ยมกรอบกันน้ำ สวยนะคะ เป็นปางสำเร็จทุกประการ อันนี้ด้านหลังจ้ะหมายเลขสองเปิดอยู่ที่ ห้าร้อย บาทนะคะ ต่อไปหมายเลขสามค่ะ หมายเลขสามเป็นพระสยามเทวาธิราชนะคะ ปีหนึ่งแปด เป็นกะไหล่ทองนะคะ อันนี้ อันนี้ด้านหน้านะคะ ด้านหลังค่ะ หมายเลขสาม หมายเลขสามเปิดอยู่ที่ สองพัน บาทนะคะ ต่อไปหมายเลขสี่ค่ะหมายเลขสี่เป็นหลวงพ่อพรหมนะคะ วัดช่องแค เลี่ยมกรอบกันน้ำแล้วเหมือนกันค่ะ หมายเลขสี่เปิดอยู่ที่ สองพัน บาทค่ะ ต่อไปนะคะ หมายเลขห้าค่ะ หมายเลขห้าเป็นหลวงปู่แหวนนะคะ ส่วนมากจะเลี่ยมกรอบกันน้ำมาแล้วนะคะ อี พี นี้เนาะ ด้านหลังค่ะ หมายเลขห้าหลวงปู่แหวนเปิดอยู่ที่ ห้าร้อย บาทค่ะ ต่อไปหมายเลขหกค่ะ หมายเลขหกเป็นพระกุหูยานนะคะ ลพบุรี จังหวัดลพบุรีนะคะ วัดพระศรี เป็นพระกุลพบุรีหูยาน วัดพระศรี ด้านหน้าค่ะ หมายเลขหกเปิดอยู่ที่ สองพัน บาทนะคะ ต่อไปหมายเลขเจ็ดค่ะ หลวงพ่อบุตรวัดใหญ่นะคะ วัดบางปรากฏ เลี่ยมกรอบกันน้ำแล้วค่ะ อันนี้สวยนะคะ อันนี้เขาเขียนว่า สองสี่เก้าแปด ไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นปีหรือเปล่า ก็นี่เลย หมายเลขเจ็ดเปิดอยู่ที่ สองพัน บาทนะคะ ก็ครบทุกองค์แล้วนะคะ สำหรับลูกค้าถ้าอยากชมองค์ไหนเพิ่มเติมนะคะ หรือว่ายังไงก็แอดไลน์แม่ค้ามาเลยค่ะ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง สี่ หก ห้า แปด หก นะคะ แล้วก็แจ้งนัมเบอร์ที่อยากปิดหรือว่าอยากดูภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ก็ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้แม่ค้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ